เดนมาร์กชนะโควิดด้วยโคโรนาพาสแอปแสดงข้อมูลวัคซีนและการตรวจโรคนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมนายมารุตกับช่อง TOUKEN SOGOOD ฮะช่วงดีๆมีสาระมาฝากทุกท่านเลยนะฮะแล้วก็เร็วๆนี้เราจะมีอีกช่วงหนึ่งฮะช่วงรีวิวนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เดนมาร์กผ่อนปลนมาตรการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยร้านอาหารและธุรกิจในเมืองเริ่มกลับมาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งนะฮะส่วนประชาชนต้องปรับตัวใช้โคโรนาพาสแสดงข้อมูลของตนก่อนเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งสำนักข่าว บี บี ซี รายงานจากประเทศเดนมาร์กเริ่มผ่อนปลนมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เร็วกว่าที่คาดการเอาไว้โดยร้านอาหารต่างๆในเมือง และห้างสรรพสินค้ารวมไปถึงสนามแข่งกีฬาได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งโดยผู้เข้ารับบริการต้องแสดงโคโรนาพาสหรือโคโรนาพาสปอร์ตเป็นแอปพลิเคชันที่ยืนยันว่าผู้เข้ารับบริการนั้นได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และมีผลการตรวจโรคเป็นลบซึ่งการยืนยันผลตรวจและการฉีดวัคซีนของประชาชนผ่านระบบดิจิทัลนั้น ถูกมองว่าเป็นหนทางนำไปสู่การยกเลิกล็อกดาวน์ในยุโรป ขณะที่สหภาพยุโรปต้องการให้สมาชิกทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะครับปรับใช้โคโรนาพาสปอร์ตภายในเดือนมิถุนายนนี้เอง โคโรนาพาสปอร์ตนั้นถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เดนมาร์ก ผ่อนปลนมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยมีการบังคับใช้ในการเข้าร้านตัดผมร้านสักโรงภาพยนตร์และสถานที่ออกกำลังกายซึ่งหากผู้ใดฝ่าฝืนการใช้งานจะถูกปรับเงิน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดนมาร์กเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกที่สามและมีอัตราผู้เสียชีวิตต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในยุโรปล่าสุดเดนมาร์กมีผู้ป่วยนะครับโทษทีสะสมราว สองแสนสี่หมื่นสี่พัน รายและเสียชีวิตทะลุ สองพันสี่ร้อย ศพนะครับ ก็ขอบคุณข่าวข่าวของ บี บี ซี นะฮะแล้วก็ไทยรัฐออนไลน์ข้อมูลนี้ก็ยินดีกับเดนมาร์กอีกประเทศหนึ่งนะฮะ แล้วก็อิสราเอลใช่ไหมฮะและจริงๆเพื่อนบ้านของเราที่มีเวียดนามอ่ะ ที่โค้ชซิโก้ของเราเป็นโค้ชแล้วก็มีคนดูเต็มสนามเลยนะฮะนั่นเขาก็เหมือนกับเริ่มป้องกันได้นะฮะเหลือประเทศเดียวจริงๆนะฮะก็คือประเทศเรานี่แหละ ที่เมื่อก่อนเป็นเสือนะฮะตอนนี้เป็นแมวหรือไม่น่าเป็นแมวนะนะฮะก็ไปเปรียบเทียบกันเอาเองแล้วกันฮะขนาดวัคซีนยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะฮะจะสั่งยังไงจะไงมีแต่แผนแต่ไม่มีการปฏิบัติตามไม่มีนโยบายยังไงไม่มีความชัดเจนยังไงก็เอาใจช่วยประเทศไทยและพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ